เมื่อใดก็ตามที่มีดาวราหูเล็งลัคนา ท่านจะต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความรัก เกี่ยวเนื่องกับอริศัตรู มีคนเข้ามาแย่งคนรักของท่าน มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักของท่าน สวัสดีครับผมหมอโยจากช่องดูดวงกับหมอโยนะครับวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์จากปรากฏการณ์การย้ายราศีของพระราหูที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ดวงชะตาของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับในช่วงที่ผ่านมานะครับชาวราศีกันย์จะสังเกตเห็นตัวเองได้ว่าท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพโรคซึมเศร้าอาการผิดปกติเกี่ยวกับระบบประสาทสมองอาการเครียดโดยไม่รู้สาเหตุต่างๆซึ่งอาการเหล่านี้อาจจะมีลักษณะที่เรียกว่าเป็นหายหายเป็นโดยไม่รู้สาเหตุโดยจับต้นสายปลายเหตุไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาโดยที่ชีวิตของเราก็ดูเป็นปกติดีดูมีความสุขดีแต่อาการเหล่านี้นะครับความเครียดอาการเบื่อหน่ายโลกอาการท้อแท้อาการหมดไฟในเรื่องของการทำงานมันเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมานั่นก็เป็นเพราะว่าอิทธิพลของพระราหูที่เข้ามาทำมุมมรณะในเรือนชะตาของชาวราศีกันย์ทำให้ท่านรู้สึกว่ามีปัญหาในเรื่องของอาการเจ็บป่วยต่างๆเกิดขึ้นกับท่านในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมาแต่พอผ่านจากวันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับราหูดวงนี้จะทำการย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนทำมุมเล็งลัคนาของท่านโดยตรงดังนั้นนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ท่านจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตให้มากขึ้นเมื่อใดก็ตามที่มีดาวราหูเล็งลัคนาท่านจะต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความรักเกี่ยวเนื่องกับอริศัตรูมีคนเข้ามาแย่งคนรักของท่านมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักของท่านมีอาการหงุดหงิดใส่คนรักมากขึ้นในขณะเดียวกันราหูก็ส่งผลให้ท่านมีอารมณ์ที่หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายโมโหง่ายขึ้นกว่าทุกๆช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นนะครับชาวราศีกันย์สิ่งที่ท่านจะต้องทำเป็นการแก้เคล็ดในดวงชะตาของท่านอย่างแรกเลยคือเรื่องของการนั่งสมาธิเพื่อพัฒนาจิตใจของท่านให้มีกำลังสามารถต่อสู้กับพระราหูต่อสู้กับอารมณ์ขุ่นมัวที่เข้ามาต่อสู้กับปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาก่อกวนจิตใจของท่านตั้งแต่ช่วงวันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2516 จนถึงช่วงเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2568 ที่ท่านจะต้องระมัดระวังปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับพระราหูดวงนี้ในแนวทางแก้เคล็ดผมได้บอกไว้แล้วแต่สำหรับชาวราศีกันย์ในเรื่องงานนะครับแต่ในเรื่องงานนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ยังคงเดินหน้าด้วยดีการเงินของท่านนะครับยังอยู่ในสภาพคล่องไม่ติดขัดไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจะเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจเล็กๆน้อยๆที่อาจจะทำให้ท่านรู้สึกหงุดหงิดใจดังนั้นชาวราศีกันย์ต้องตั้งรับเรื่องนี้ไว้ให้ดีในเรื่องของสุขภาพนะครับชาวราศีกันย์มีเกณฑ์ข่าวดีในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอาการเจ็บป่วยที่ผ่านมาในช่วงปีครึ่งโรคซึมเศร้าอาการหมดไฟในการทำงานการเบื่อหน่ายการท้อแท้ต่างๆอย่างไร้สาเหตุทั้งชีวิตของท่านก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติที่ดีอยู่นั้นจะเริ่มหมดไป นะครับ นั่นเพราะว่าท่านยังมีดาวพฤหัสทำมุมในภพมรณะในเรือนชะตา นั่นส่งผลในเรื่องของการมีสุขภาพที่ดีนะครับ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ จะได้รับการรักษาการแก้ไขในเรื่องความรักนะครับสำหรับคนมีคู่แล้ว อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้น ท่านจะต้องระมัดระวังเกณฑ์การหย่าร้างการเลิกราแยกทางกับคนรัก ส่วนคนโสดท่านอาจจะได้พบเจอกับคนรัก โดยไม่คาดคิดไม่คาดหมาย แต่ใครก็ตามที่เข้ามาในช่วงนี้ขอให้ท่านอย่าเพิ่งลงหลักปักฐานลงหลักปักใจ กับเขาว่าจะต้องแต่งงานกันขอให้ใช้เวลาอย่างน้อย สักปีครึ่งถึง2ปี ศึกษาดูใจกันไปก่อนว่าเขาเป็นคนที่ดีเป็นคนที่ใช่สำหรับท่านหรือไม่สำหรับกำลังดวงชะตาของชาวราศีกันนะครับ ผมให้อยู่ที่ 60% เนื่องจากราหูดวงนี้ไม่ได้ส่งผลดีต่อชาวราศีกันมากนัก จะนำมาซึ่งปัญหาความรักและอริศัตรูต่างๆ อุปสรรคเรื่องชวนหงุดหงิดขุ่นข้องหมองใจ เข้ามาสู่ราศีกันในช่วงปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไป ดังนั้นขอให้ชาวราศีกันนะครับ หมั่นทำบุญไหว้พระธาตุประจำปีเกิด นั่งสมาธิให้มาก แล้วท่านจะผ่านพ้นช่วงระยะเวลาที่ราหูเล็งลัคนาของท่านไปได้ ก็ขอจบการทำนายดวงชะตาของท่านไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ